นี่แหละครับผลงาน เก็บบางหนึ่งอะบักพริกบาง ได้สองกระป๋อง เต็มเต็มยัดๆเลยครับเนี่ย เก็บสามสิบนาที โอ้ เดี๋ยวจะเก็บได้แล้วครับ <laughs> เก็บยากเยอะเลยบักพริก โอเคครับเป็นไดครับ ดีบ่ครับบักพริกงามบ่เป็นตาแซ่บบ่เป็นตากินดีบ่ เอาสำนีก่อนนะครับเด้อเดี๋ยวพอกันไม่เก็บหน้าครับ เดี๋ยวหาแนวมาให้เบิ่งอีกโอเคครับสวัสดีครับ